อ้าว แล้วไปวัดมานั่งเข้าฌานอะไรตรงนี้
ได้ยินอยู่บ่ได้ยินบ่ฝนตกปานนี้
ฝนตก
ฝนตกหนักเลย
ฝนตกหนักเลย
ฝนตกหนักมากๆก็มานั่งอยู่
อ๋อ
ไปดูที่ขันน้ำมนต์แล้ว ของปู่สถาธรรมนะ ไปดูที่ขันน้ำมนต์
อ๋อ ดูที่ขันน้ำมนต์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ขันน้ำมนต์หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
เออ
ของของปู่
อันนี้ถ้าใครชอบนะขันน้ำมนต์นะ
อืม
ไปดูโอ้ย
ชัด
ใหญ่มากเลยหนึ่ง
ชัดเจนเลยใช่ไหม
ฮะ
ชัดเจนเลยใช่ไหมตัว
ชัดเจนชัดเจนเต็มเต็มขันน้ำมนต์เลย
ตัวเลข หนึ่งศูนย์
เต็มบาทหนึ่งศูนย์เต็มบาท หนึ่งศูนย์เต็มบาทแต่คนบอกไม่เต็มบาท
ฮะ คนคนพูดอยู่นะไม่เต็มบาท
<laughs> มันเต็มบาท
โอ้
เออ
ทรงคืออยู่บ่เต็มบาทนี่ <laughs> เอา
<laughs> เอาแต่ ปู่สถานธรรมให้ตัวคำนวณมาหลายหลายคนก็เคยติดตามปู่สถานธรรมทางด้านตัวเลขคำนวณสูตรคำนวณนะ
อืม
สามตัวนะ หก สี่สอง หกสี่สอง
สามตัวหกสี่สอง
เออตัดสองตัวด้วยเด้อหกสองสี่สอง สองหก หกบ่
ฮะ
หกสอง สี่สอง
โอ้ ไปตัดสองตัวด้วย
ตัดสองตัว หกสองสี่สอง หกสี่ สองตัว
มีอีกไหม
ตัวรองตัวรองตัวรองตัวกันตัวรอง
ตัวไหน
เก้าสี่กับห้าสี่
เก้าสี่กับห้าสี่
เก้าสี่กับห้าสี่เออแต่ผมน่ะไปชอบขันน้ำมนต์ไอ้ขันในบาทขันในบาท
อ๋อ หนึ่งศูนย์
ขันในบาทหนึ่งศูนย์เต็มบาทเลย เต็มบาทแต่คนบอกไม่เต็ม
คนบอกไม่เต็มบาท
<laughs> จำนี่แหละจำนี่แหละพี่น้องมักไปจัดขัดกับพาน
เอาเอาตัวเลขโชว์ให้ดูหน่อยเห็นปู่เขียนให้อยู่นะ
อ๋อเอาตัวเลขก่อน
อ่าโชว์ตัวเลขให้หน่อย
ตัวเลขตัวเลขเอาเอาตัวคำนวณตัวคำนวณ
อ่านี่ตัว
ตัวเต็มบาทไม่ต้องไม่ต้องโชว์หรอกมั้งแค่ตัวเดียวเอง ตัวเต็มบาท
หนึ่งศูนย์ นี่ลายมือปู่ด้วยนี่
ลายมือปูนะนี่ลายมือปู
ใช่ไหม อ๋อ เอาเข้าชิดๆกันหน่อยเออนี่แหละ
ลายมือปู
โอเค อ่ะ
เลขเต็มบาทแต่คนบอกว่าเต็มบาทกับพี่น้อง บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย